สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Melon Family Sweden ค่ะ และวันนี้นะคะแม่อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบิ่นค่ะ เป็นขนมที่ทำไม่ยากเลย แต่อร่อยมากๆเลยนะคะ อัตราส่วนต่างๆแม่อ้อมเขียนไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือมะพร้าวทึนทึกนั่นเองค่ะ ใครจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนแทนก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย แป้งข้าวเหนียวค่ะ อันดับต่อไปก็คืองาค่ะ วันนี้ใช้ทั้งงาขาวงาดำนะคะ ไม่ต้องคั่วเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเนยเอาไว้สำหรับทากระทะค่ะ อันนี้เกลือเนาะ แล้วก็สุดท้ายคือน้ำเปล่าค่ะ เราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ ตามด้วยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวเนี่ยเราจะไม่ใส่หมดนะ ในขั้นตอนแรกนี้เราจะไม่ใส่หมด เราจะแบ่งทยอยมาใส่นะคะ เพื่อว่าเราจะผสมแป้งนะคะกับ น้ำตาลกับเกลือเนี่ยให้ผสมเข้ากันก่อนจนไม่มีเม็ดแป้งแล้วเราค่อยเติมเนื้อมะพร้าวทีหลังนะคะ วิธีการนี้จะทำให้เราผสมแป้งได้ง่ายและก็เร็ว คือจะง่ายมากกว่าการที่เรา ใส่มะพร้าวลงไปในทีเดียวเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะนวดแป้งนะคะ จนไม่มีเม็ดแป้งหลงเหลืออยู่ แล้วเราก็จะใส่ส่วนของมะพร้าวที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆนะคะ สังเกตดูเนื้อแป้งนะคะที่เรานวดออกมา ถ้าเกิดว่ายัง เขา มีความหนึบประมาณนี้แล้วนะคะ มีความเหลวประมาณนี้ให้เพื่อนๆพอได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการให้เหลวมากกว่านี้ก็คือเติมน้ำเพิ่มเข้าไปได้ ในส่วนที่แม่อ้อมให้ไปเนี่ยก็คือในส่วนผสมนี้แล้วนะคะ คือชั่งตวงวัดแล้วเนาะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับมะพร้าวที่เพื่อนๆใช้ว่ามะพร้าวนั้นน่ะมีความชื้นของน้ำมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดเหลวไปเพื่อนอาจจะเพิ่มในส่วนของแป้งข้าวเหนียวเพิ่มนะคะ หรือถ้ามันหนืดไปใส่น้ำเติมเข้าไปได้นะคะ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัว ดูความเหมาะสมและความชอบของเราเป็นหลักค่ะ เราจะผสมเข้าไปนะคะ จนเขา เข้ากันดีเนาะ แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนนี้นะคะถือว่าเป็นขั้นตอนที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือเราจะเติมน้ำ เขาเรียกว่ากลิ่นนะคะ กลิ่นมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะคะ จะทำให้เนื้อบ้าบิ่นของเรามีความหอม ถ้าเกิดใครนะคะจะเอาไปทำขายแนะนำให้ใส่กลิ่นมะพร้าวหอม มันจะมีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคน เวลาเราทานนะคะ ถ้าเกิดรสชาติอย่างเดียวก็จะไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดมีกลิ่นหอมเข้าไปด้วย จะทำให้ขนมมีเสน่ห์มากๆเลย ตอนนี้เราเตรียมกระทะนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ก็คือเอาน้ำ หยอดลงไป ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดเหมือนเมื่อกี้นี้ก็คือว่ากระทะเราร้อนแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟร้อนในช่วงแรก เสร็จแล้วทาเนย แล้วเราก็ลดไฟเหลือไฟกลางนะคะ เช็ดคราบเนยออกให้หมดเนาะ แล้วเราก็จะเอาขนมเราลงไปจี่กันค่ะเพื่อนๆ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ตักได้จะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่หรือชิ้นหนา ก็จะใช้เวลาในการ จี่เนี่ยในแต่ละด้านก็คือเพิ่มมากขึ้น ให้เพื่อนๆดูแล้วก็สังเกตสีของขนมเรานะคะ สังเกตของสีขนมของบ้าบิ่นของเราว่ามีสีเหลืองออกไปโทนน้ำตาลเนาะ แต่ไม่ถึงกับไหม้นะคะ ระวังไหม้ แล้วเราก็จะเติม ในส่วนของงาขาวงาดำ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่คือสีที่แบบพอประมาณ หรือถ้าเกิดใครชอบเกรียมมากกว่านี้ก็คือจัดได้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ และหลังจากที่เรากลับเสร็จนะคะ แม่อ้อมก็เอาฝาปิดเนาะ ถ้าเกิดใครมีฝาก็คือใช้ฝาปิดนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใช้เนาะ เพราะว่าการใช้ฝาปิดเนี่ยจะทำให้ขนมเราสุกง่ายขึ้น แล้วก็ขนมมีความชุ่มนะคะ มีความชุ่มชื้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้มีสีเกรียมทั้งสองด้าน ให้แน่ใจว่าแป้งเราสุกแล้วเรียบร้อยก็คือหยิบขึ้นพักในตะแกรงให้คลายความเย็นนิดนึง หรือใครจะทานร้อนๆอุ่นๆเลยก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาดูเนื้อขนมนะคะว่ามีความยืดหยุ่นเหนียวนุ่มขนาดไหน นี่นะคะ ขนมบ้าบิ่นก็คือเสน่ห์ของเขาก็คือความนุ่มของแป้ง แล้วก็บวกกับความหวานนิดๆ แล้วก็บวกกับเนื้อมะพร้าวหอมๆมันๆนะคะ ก็ นี่แหละค่ะขนมบ้าบิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะแม่อ้อมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่อ้อมไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ